สวัสดีจ้าทุกคน มาเลี้ยงงัว ตอนเช้าเนาะแดดก็แรงแรง หมดแดง <laughs> เดินผ่านแต่ละโพนเดินหาของกินเผื่อจะมีกระบุกขึ้นเนาะ เดินหาไปก่อน หมดแดงเยอะทุกคนเพราะว่าฝนตกฝนตกแล้วหมดแดงเขาลงอยู่กับพื้น ปีนี้หาไข่มดแดงไม่ได้เลยดูนะเดินขนาดเดินนั่นเนี่ยหมดขึ้น ขึ้นหอดหัว คุณนี่น้ำพื้นน่ะหมดแดงหลายหลาย ปะยาเดินหากระบุกเผื่อกระบุกจะขึ้นเนาะ เดินไปทุกๆโพน เผื่อจะได้ หมดแดงก็หลายหลายเด้อทุกคนไม่ใช่ธรรมดาเด้นี่ ก็ไม่เห็นมี แต่เครืออะไรนะ เครืออะไรก็ไม่รู้ อ๋อเครือผักกระสาบ มีเครือผักกระสาบอยู่มียอดเขาอยู่ ไปเราไปหาเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้ทุกคนปะยาเห็นละ แต่ดูก่อนเด้อ เห็นแล้วเห็นกระบุกแล้วดูก่อนดูก่อน ดูหมดไม่ใช่อะไรหรอก พูน เดี๋ยว ไปดูก่อนเด้อ ต้องเข่าอย่างงี้เพราะว่าหมดแดงหลาย คุณนะเต็มเลยหมดแดงนะ พี่ทุกคน <coughs> นี่คือกระบุกกระบุกกระบุกโอ้โหหมดแดงก็หลายบัดทีนี้เอาไงพี่นะ กระบุกนะเฮา เดี๋ยววางก่อนถอนก่อน <laughs> คนแย่งหมดกิน โอ้โหหมด เดี๋ยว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 อันนี้เด้อปะยาจะไปปลูกด้วยเด้อนี่เด้อ เดี๋ยวเอาเสียมมาเราด้วยขุดนี่ ยังไม่หมดจ้าทุกคนยังไม่หมดยังเหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกซุ้มหนึ่งโอ้ หมดแดงกัด พี่นะกำลังกินเลยเดี๋ยวจะเอาไป แกงแบบบานๆเราเนาะแกงใส่มะขามยอดมะขามอ่อน ใครเคยกินมั่งแกงใส่อึ่งก็ได้ด้วยนี่ เอาแต่ดอกมาโชว์พ่อบ้านว่า นี่นี่นี่ดอกเขา อันนี้ดอกอ่อนเนาะ เดี๋ยวก่อนเขาก็จะขึ้นคู่กันอย่างนี้ โอ้ย จะทันได้โชว์บ่หมดกัด นี่นี่นี่ เดี๋ยวก่อน ยังไม่หมดจ้าเดี๋ยวป้ายาจะเก็บอีกอันนี้ค่อนข้างแก่แต่ก็เอาได้กินได้อยู่จ้ะ ดอกเขาจะเป็นประมาณนี้ไหนล่ะอีกดอกหนึ่ง เนี่ย ถอนมาเป็นคู่เป็นคู่นี่ พ่อบ้านก็จะเอาแต่ดอกเห็นไหม พ่อบ้านจะกินแต่แบบนี้นี่เขาชอบกินตรงนี้ ปอกออกเลยข้างในก็จะเป็นดอกเขาเนาะดอกอ่อนๆอยู่เนี่ยเห็นไหม สวยนี่กำลังกินเลยเดี๋ยวจะเข้าไปเอาอีกแต่ว่าต้องทยอยเอาทุกคนเพราะว่าหมดหลาย ไปยืนเก็บไม่ได้เลยหมดหลายมาก แล้วก็เด้อ หน่วย หน่วยกระต่ายเด้นี่ จะวิ่งอีกเด้นี่ ไป อีกทีดิ หนึ่งโอ้โห ตาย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 หลายเถอะ อันนี้อ่อนๆอ่อนๆก็เอา นี่ <laughs> คนกินแย่งก็หมดแดงเนาะนี่เห็นไหม สวยมากเลยยอดดอกโอ้ เออ โอ้ยหมดกัด แล้วก่อนเด้อทุกคนหมดกัด พี่ อันนี้กำลังอ่อนเลยทุกคนกำลังกินเลยเห็นไหม นี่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  ดอกนี้นี่ โอ้ยเดี๋ยวเอาไปรวมกันก่อนเนอะ เอาแต่ดอกเขาก่อนเนาะ แยกออกโอ้ย ว้ายหมดกัด อื้อหือ หวงอะไรปะนี่ ปุ่นปุ่น เดี๋ยวป้ายาจะเอาไปปลูกด้วย เออจะได้ไม่ต้องมาแย่งกันหมดเนาะ เอาไปปลูกอยู่บ้านเอ้าหมดหมดเขาไปในเสืออุ้ย ไม่ตายหมดเขาเสือ <laughs> นี่ได้แล้วพอไม่ไหวแล้วสู้ก็หมดไม่ไหว เนี่ยยังไม่หมดเลยยังเขาไปแอบกัดเบิ้งไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย หืมกัดก็ไม่กัดธรรมดาเยี่ยวพร้อม แพ้นี่ดอกเขา สวยกำลังกินเลยทุกคนโอ้โหอันนี้ของปีแรกเนาะเจ้าเนาะของปีนี้เนาะของปี68เด้อกระบุกจากกระบุก นี่นะเห็นเร็วนะถ้ามาเห็นช้านะโอ้โหไม่ได้กินจ้านี่เยอะแยะใครกินเป็นมั่ง คอมเมนต์มาบอกด้วยนะจ้าทำอะไรกินได้มั่งแต่ปายาจะเอาไปแกงใส่ใบมะขามอ่อน แกงแบบบานๆเราใส่ใบมะขามอ่อนแล้วก็ ถ้ามีอึ่งนะทุกคนเอ้ยสุดยอดเลยเด้อนี่แกงใส่อึ่งอันนี้ยอดอ่อนเขา โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้าไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายเดี๋ยวปายาจะไปขุดเอาหัวมันเนี่ยไปปลูกอีกคนเด้อเพราะว่า จะได้ไม่ต้องหากินยากเนาะปีหลังเนาะ ไม่ต้องมาแย่งกับหมดแดงด้วยไปขุดเอาหัวเขาอันนี้วางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวป้ายาจะได้จักกี่หัวคอยดูเด้อ เออหมดแดงกัดหลังอีกแหละ